สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า Nissan Almera คันนี้นะครับ เบาะเดิมๆคู่ตัวเขาเป็นยังไง คันนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นหุ้มเบาะหนังแท้ 50% บวกกับพรม 5D นั่นเอง เดิมๆของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้าเก็บน้ำเก็บฝุ่นเก็บกลิ่นนะครับ ซึ่งมันดูแลรักษายากมากๆพอเปลี่ยนเป็นหุ้มเบาะหนังนะครับ พอเป็นหนังแท้ก็นุ่มสบาย นั่งได้ดีนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ไม่เป็นฝุ่นอีกด้วยนะครับ แล้วพอไม่เป็นฝุ่นเนี่ยก็ลดคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายดูแลง่าย เดิมๆของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็ ตอนงานเสร็จให้ดูนะครับ นิสสันนาวาร่าปี 2022 คันนี้นะครับ ก็นำรถเข้ามาติดเป็นเบาะหนังแท้ 50% พร้อมพรม 5D ดำด้ายครีมทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ภายในเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันสำหรับคอนโซลหน้านะครับ จะสังเกตได้ว่าเราหุ้มหนังสีครีมทั้งหมดเลยนะครับ จะเข้ารูปกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงคอนโซลนะครับ หรือตัวของ แถวเกียร์นะครับ เราก็หุ้มใหม่ทั้งหมดนะครับ ออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลย ผมว่าสวยเรียบเนียนมากๆครับ รวมไปถึงนะครับ ตัวของหุ้มเบาะหนังแท้ 50% นะครับ เบาะหนังแท้ 50% หมายความว่ายังไงนะครับ จุดสัมผัสของเขาทั้งหมดนะครับ หรือข้างหน้าของเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังแท้ ข้างหลังนะครับ เป็น PVC ทำไมต้องใช้ข้างหนังแท้ข้างหน้านะครับ 1 คือนุ่มสบายหลังไม่ร้อนหลังนั่นเองนะครับ2นะครับคืออายุการใช้งานยาวนานมากๆนะครับ สำหรับหนังแท้หนัง PVC นะครับข้างหลังมีข้อดียังไง1นะครับคือ PVC นะครับเขาสามารถโดนน้ำได้ เวลาเราวางของนะครับ ข้างหลังอย่างเช่นน้ำแก้วน้ำนะครับ หนังตัวนี้นะครับก็จะไม่มีพองหรือไม่มีอะไรนั่นเอง ออกมาโดยรวมอยู่ในลักษณะนี้เลย จะสังเกตได้ว่าพรมหุ้มเบาะคอนโซลเข้ากันทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับ เราก็จะหุ้มเป็นแบบนี้ เย็บติดนะครับ แบบนี้เลย มันก็จะสวยงามมากๆครับ ออกมาคล้ายๆงานของตัวท็อปของ Nissan Almera เลยนะครับ อยากให้ดูว่าถ้าเราแต่งครบเซตแบบนี้มันจะสวยงามมากๆครับ แล้วก็ดูลงตัวอีกด้วย ลายเบาะนะครับ เอามาจากหุ้มเบาะหนังแท้นะครับ ของคู่ตัวรถเลย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหลังกันบ้างว่าจะเป็นยังไงเนาะ PVC นะครับ จะสังเกตได้ว่าหนังมันจะมีความลายมากกว่าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหุ้มเบาะหนังแท้ความละเอียดของหนังมันจะเยอะกว่านะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางน้ำได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตัวของหุ้มเบาะแถว2นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ผมขอเปิดมุมกว้างให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลย ผมชอบตรงที่ว่า พอลูกค้าติดหุ้มเบาะหนังแท้ไปแล้วเนี่ย ติดพรม 5D จะสังเกตได้ว่าพรม 5D กับหุ้มเบาะหนังแท้เนี่ย มันลงตัวกันทั้งคันนะครับทำให้ออกมาสวยงามมากๆครับ แล้วก็ดูเก็บงานได้ดีมากๆ เช่นกันนะครับ ข้างหน้าก็เช่นกันเนาะ ถ้าใครอยากได้งานประมาณเนี้ยก็ ลองติดต่อร้านธวัชชัยมาได้นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก